ชาวราศีมีนนะครับกับตัวช่วยแล้วก็คนและสถานที่ต้องระมัดระวังของครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคมนี้นะฮะมาเริ่มกันเลยครับคนมีนเนี่ยเป็นคนที่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ต้องหมุนเงินยังหนักหน่วงแล้วก็มี ดวงที่ต้องทำอะไรแทนคนอื่นเขาเช่นงานหรือว่ามีคน ไหว้วานทำนู่นทำนี่ให้นะครับเตรียมตัวเลยนะครับในช่วงจริงๆก็เดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่คนจะนึกถึงเราอยู่เสมอนะครับแต่ว่าข้อนึงอาจจะมีเรื่องเศร้าๆนิดนึงอาจจะมีคนที่เรารู้จักนะครับบาดเจ็บ เข้าโรงพยาบาลหรือล้มหายตายจากหรือว่ามีการสูญเสียหรือว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนปุบปับฉับพลันนะครับบางคนตกงานคนรอบตัวนะ เลยทำให้เรารู้สึกห่วงกังวลคนใกล้ชิดของเรานะครับมาเอา เรื่องที่มันเน้นๆก่อนดีกว่านะครับเรื่องของตัวช่วยครับตัวช่วยแรกนะครับคือตัวเราเองครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิด หาคนช่วยแล้วหาใครไม่ออกนะครับหรือว่าไม่มีเลยจริงๆเลยแล้ว ไม่มั่นใจตัวเองว่าเราจะแก้ปัญหาได้หรือว่าจะใช้ไอเดียที่เราจะคิดอยู่นะครับตัดสินใจสักอย่างหนึ่งปึ้งเนี่ยเรื่องนี้มันถูกต้องไหมแล้วมันสำเร็จไหมนะครับให้รู้ครับว่าเรื่องนั้นแหละถูกต้องและสำเร็จนะครับฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีใครจริงๆนะ แล้วคิดอะไรไม่ออกนะครับ ใช้ไอเดียของเราให้เต็มที่ที่สุดข้อมูลให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ตัดสินใจเลยครับสิ่งนั้นดีต่อเราในเรื่องนั้นๆนะครับอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่า อย่างน้อยก็ดีมากกว่านะครับมากกว่าที่จะคิดหรือทำอะไรถ้าไม่มีใครนะเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ครับคนที่สองครับคือญาติพี่น้องบางคนนะฮะที่เรารักที่เราเคารพที่เรารู้จักที่เราไว้ใจนะครับมันจะมีญาติหลายแบบนะครับบางคน ญาติแบบ โอ้โหใส่หัวเลยนะเขาว่าญาติปุ๊บทุกคนใส่หัวทันทีเลยก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีแล้วก็มีเรื่องของการถูกเอาเปรียบถูกคดโกงหรือว่าถูกหักหลังนะครับบางทีไม่ใช่ทำกับเราแต่ทำกับ พ่อเราแม่เราหรือว่าคนในบ้านเราอะไรแบบนี้เราก็ไม่โอเคถูกไหมฮะแต่ว่าอย่างน้อยมันจะมีใครบางคนที่เราไว้ใจที่เราปรึกษาได้ที่เราขอความช่วยเหลือบางเรื่องได้นะครับเขาอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าอย่างน้อยเรื่องที่เรามีปัญหาอยู่เราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือเรื่องนั้นเขาได้นะครับลองปรึกษาดูครับ ตัวช่วยที่สามครับที่พอจะช่วยเหลือเราได้นะครับคราวนี้เป็นเพื่อนนะครับเพื่อนเพื่อนที่ลักษณะนะครับคือเป็นคนที่ดูแต่งตัวดีดูเป็นคน entertain มีความสุขมีความสนุกในร่างกายในจิตใจในรอยยิ้มในแววตานะฮะคือเพื่อนมีหลายแบบถูกไหมครับเราเน้นในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับแนวเพื่อนที่ดู ค่อนข้างจะรีแลกซ์นะครับสบายๆหัวเราะร่าเริงแจ่มใสแต่งตัวดูดีแล้วก็ดูสะอาดแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีคนรอบข้างชอบเขาอยู่พอสมควรนะครับนี่คือคนลักษณะที่จะช่วยเหลือเราได้นะครับแล้วก็ สามจุดหนึ่ง สักหน่อยนะครับมันเป็นตัวย่อยนะฮะคือเรื่องของทรัพย์สินเรื่องเงินทองที่จะแก้ปัญหาได้ถ้าคิดอะไรไม่ออกใช้ใครไปทำอะไรไม่ได้แต่ว่าถ้าเราใช้เงินนะฮะหรือว่าทรัพย์สินบางอย่าง แลกไป และถึงจะได้บางอย่างกลับมาหรือว่าได้มานะครับก็ใช้ไปนะครับอย่าไป เขียมอย่าไปเหนียวกับเรื่องบางเรื่องที่เราสามารถจะเอาบางของบางอย่างแลกไปเพื่อที่จะเอาสิ่งที่มันสำคัญในจิตใจหรือว่าไว้ใช้ในการต่างๆในอนาคตได้เนี่ย เราสามารถที่จะแลกได้หรือว่าเอาไว้ใช้นะครับเพราะฉะนั้น บางเรื่องนะครับใช้ทรัพย์สินหรือเงินทองในการแก้ปัญหาได้นะครับลองดูนะส่วนสถานที่อันนี้น่าน่ากังวลนิดนึงนะครับมีสองที่เลยนะครับ ที่แรกนะครับคือ ทะเลนะหรือน้ำนะครับอะไรที่เกี่ยวกับน้ำนะจริงๆอะไรที่เกี่ยวกับน้ำนี่เวลาเราไปทะเลซุปไปเที่ยวนะฮะช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็ต้องระวังนะครับหนึ่งอุบัติเหตุสองมีเรื่องหงุดหงิดใจไม่สบายใจนะครับสามบางทีทำของหายแตกร้าวพังร่วงน้ำสี่อาจจะ ทะเลาะ <laughs> กับแฟนกับคนที่เราไปนะครับในระหว่างทางคือไปแล้วอาจจะหงุดหงิดใจไม่สบายใจนะครับถามว่าไปได้ไหมไปได้แต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยแล้วก็อีกอย่างระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือว่ารถเสียอะไรพวกนี้นะครับก็ดูให้ละเอียดหน่อยถ้าสมมติว่าจะต้องไปยังสถานที่ดังกล่าวนะครับและอีก สถานที่หนึ่งนะครับคือตลาดเป็นตลาดต่างจังหวัดถ้าสมมติว่าเราไปต่างจังหวัดนะแต่ถ้าไม่ได้ไปไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเราต้องไปตลาดต่างจังหวัดตลาดต่างเขตก็ได้นะตลาดต่างอำเภอก็ได้นะฮะคือเป็นตลาดที่เราปกติก็ไม่ค่อยได้ไปสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีเหตุต้องไปก็ต้องระมัดระวังนิดนึงไปแล้วก็อาจจะหงุดหงิดใจไม่สบายใจป่วยไปทานของที่เสียหรือว่า แสลงกับท้องเราแล้วก็ทำให้ท้องเสียได้นี่คือมันอะไรก็ได้หมดนะบางทีมนุษย์เราเนี่ย ป่วยไข้ไม่สบายบาดเจ็บหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามบางครั้งก็อาจจะมาจาก อาหารที่นั่นที่นี่หรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ชี้เป้าไว้ให้ละก็ลองไประมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องไปต่างจังหวัดแล้วต้องไป สั่งอาหารอย่างเงี้ยนะครับในตลาดคุณก็เลือกที่มันสุกๆเลือกที่มันไม่ต้องเสี่ยงนะฮะยุคนี้จะทานปลาดิบๆโอเคไปตลาดไหนก็ได้อันเนี้ยต้องระวังละเพราะว่าดวงมันบอกว่าอาจจะป่วยไม่สบายจาก ตามสถานที่ดังกล่าวนี้ได้นะครับแล้วก็คนที่ต้องระมัดระวังครับ คนแรกครับคนที่ไม่รู้จักอืม คนที่ไม่รู้จักในช่วงนี้ถ้าพูดว่าเราต้องไปคุยไปปฏิสัมพันธ์นะครับทางในทางหนึ่งก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะอย่าไปหัวร้อนอย่าไปอารมณ์เสียหรือว่าอย่าไปมีปัญหาอะไรด้วยกันนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องแล้วก็เขาอาจจะมามาติดต่อหรือว่ามาคุยอะไรกับเราหรือเราต้องไปติดต่อนะครับเคาน์เตอร์ที่นี่ไปติดต่อคนขายพ่อค้าแม่ค้าอะไรแล้วแล้วเกิดเรื่องที่มันไม่สบายใจเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆแล้วก็มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะครับอืมแล้วก็อย่าเชื่ออะไรใครมากเกินนะครับขออีกสักคนนะฮะที่ต้องระวังครับเป็นญาติที่ ญาติที่แบบไม่ได้เจอกันมานานญาติต่างจังหวัดญาติที่เราไม่ได้คบหาสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ถ้ามีเหตุให้ต้องคุยต้องปฏิสัมพันธ์ในการรวมญาติอะไรก็ตามนะครับก็ฟังหูไว้หูคุยได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่ออะไรถ้าบางทีเขาจะอาจจะมาชวนไปลงทุนกันไหมไปทำอะไรเออเหล่านี้นะครับก็จะได้ safe ไว้เลยเพราะว่า safety นะเราก็จะได้รู้ว่าโอ้ช่วงนี้ญาติมีปัญหาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคนราศีมีนนะครับช่วงนี้ เหนื่อยๆยุ่งๆเยอะหน่อยนะแล้วก็ฟุ้งซ่านเยอะนะครับฟุ้งซ่านจริงนะผมว่าคนราศีมีนช่วงนี้อารมณ์มันสวิงขึ้นขึ้นลงๆแล้วก็บางทีอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองหรืออยากจะทำอะไรที่มันใหม่ๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้คนราศีมีนนี่ดาวพระเกตุกุมจุดเกิดนะฮะตอนนี้นะพระเกตุมันคือดาวที่เกี่ยวข้องนอกจากเรื่องของ อารมณ์นะครับแล้วมันก็ยังเป็นเรื่องของเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้อาจจะฝันแม่น ช่วงนี้อาจจะฝันฟุ้งซ่านช่วงนี้อาจจะฝันถึงใครบางคนนะฮะที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าช่วงนี้อาจจะมีสัมผัสอะไรที่มันแปลกๆนะเช่นสมมติขับรถไปคิดแล้วเออเส้นนี้อาจจะมีอุบัติเหตุนะหรือว่าอีกสัก เส้นทางนี้อันตรายนะพอขับรถไปเออจริงๆด้วยอาจจะมีเหตุหรือเห็นภาพอะไรพวกนี้นะครับคือช่วงนี้ รู้สึกว่ามันมีประสบการณ์บางอย่างที่มันไหลออกมาในหัวแล้วรู้สึกได้ว่าไอ้สิ่งที่มันกำลังจะเกิดเนี่ยมันจะเกิดเรื่องอะไรแล้วมันค่อนข้างแม่นนะครับเอาเป็นแบบนี้ดีกว่านะจะได้ไม่รู้สึกมันอัศจรรย์นะครับบางทีมันเป็นประสบการณ์ของเราเป็นความรู้สึกของเราบางอย่างได้ที่เราคิดว่าเหตุการณ์ล่วงหน้าบางเรื่องมันจะเกิดเรื่องแบบนี้เส้นทางแบบนี้กับคนแบบนี้หรือ กับ สถานที่หรือเวลาลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับก็ จะแม่นยำหรือว่ามีอะไรแปลกๆนะลองสังเกตดูนะครับพอละวันนี้ลาไปก่อนมีความสุขมากครับสวัสดีครับ